วันนี้เราขอนำเสนออีกหนึ่งเมนูอาหาร ที่ทำง่ายๆแต่อร่อยแน่นอน เราจะใช้ชื่อเมนูนี้ว่า ยำมะละกอ ซึ่งไม่เป็นการเสียเวลา เราจะทำให้เห็นกันเลยว่าทำจริงรับประทานได้จริง ส่วนวัตถุดิบต่างๆ ดูเอาในคลิปเลยครับ เราจะมาเริ่มจากนำพริกสดและพริกแห้งกระเทียม ที่ตำแล้วใส่ลงไป แล้วก็ตามไปด้วยผงปรุงรส น้ำตาล น้ำมะนาว น้ำปลาร้า และก็น้ำปลาตามลงไป จากนั้นเราก็มาคนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันดีแล้ว ใส่มะเขือเทศลงไป คนให้เข้ากันสักหน่อย แล้วเราก็นำเอามะละกอ แครอทและถั่วใส่ลงไป แล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน และเรายังมีทีเด็ดรออยู่ รอแป๊บหนึ่งเราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน เข้ากันได้ที่แล้วเราก็จะใส่ไส้กรอกตามด้วยปูอัดและลูกชิ้นลงไป แต่ถ้าหากท่านใดทำเอง ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสะดวก แต่สำหรับเราจะใส่แค่นี้ เพราะว่าเราหาได้เท่านี้ หลังจากนั้นก็จะมาผสมทุกอย่างให้เข้ากัน และชิมรสชาติที่ถูกใจก็เรียบร้อย ก็จะได้หน้าตามาประมาณนี้ครับ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว นี่แหละเป็นเมนูที่เราเอามานำเสนอ รับรองความอร่อยแน่นอนครับ ที่ทำกันง่ายๆตามสไตล์ของเรา และถ้าท่านใดแวะผ่านเข้ามาแล้ว หากพอใจในสไตล์ของเราแล้วก็ กดติดตามและการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด กับอีกหลากหลายเมนูหลากหลายรูปแบบ ที่เราจะเอามานำเสนอ ในคลิปหน้าต่อไป ขอขอบคุณครับ